เพื่อนๆวันนี้ผมมีรถเข้าใหม่1คันมานำเสนอเพื่อนๆนะครับผมใครที่ชอบรถยนต์แบรนด์จาก Honda Civic รูปโฉมทันสมัยสปอร์ตซีดานคนนิยมใช้งานเป็นจำนวนมาก Honda Civic FD Dog หรือ Civic นางฟ้าปี 2006 รถมือเดียวป้ายแดงออกห้าง 1.8 ตัวรองท็อปนะครับ 1.8 ตัวรองท็อป ตัวรถยังมีประกันชั้น 1 รถคันนี้ดูแลและรักษาเป็นอย่างดีถูก service ที่ศูนย์บริการของ Honda อยู่ทุกระยะ ไม่เคยเข้าอู่ด้านนอกแต่อย่างใด ไม่เคยใช้อะไหล่ด้านนอกแต่อย่างใด อะไหล่ทุกชิ้นเป็นอะไหล่ของ Honda จากศูนย์ทุกชิ้นนะครับผม บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับ ไม่เคยมีการกอไม้ไม่เคยติดแก๊สเป็นเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงาน เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างไม่มีดัง แอร์เย็นฉ่ำ สีสันภายนอกโดยรวมสวยงาม สะอาดสะอ้าน ภายในเบาะหนังแท้เดิมๆจากโรงงานสะอาดสะอ้าน เหตุผลที่ขายที่ชอบถามกันมามากมายว่าเขาขายทำไม ก็มันถึงอายุประมาณปีหนึ่งอายุปีประมาณหนึ่งแล้วเขาก็เปลี่ยนเป็นรถใหม่ก็เท่านั้นเองนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นรถใหม่ก็เท่านั้นเองโคตร make sense ง่ายๆเลยนะครับ ใครที่อยากได้รถตัวนี้นะครับ ลูกค้าเอามา turn รถป้ายแดงเรียบร้อย จึงนำคันนี้มาแบ่งปันให้ท่านต่อไปเอาไปใช้งานนะครับ คันนี้ออปชั่นแบบจัดหนักจัดเต็มดิสเบรก4ล้อ ล้อแม็กเดิมจากโรงงาน ยางดอกนั้นหนาปีไม่ลึกยังใช้งานได้อีกยาวครับผม ภายในเป็นเบาะหนังแท้เดิมๆจากโรงงานอยู่ในสภาพที่ดี มีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับพวงมาลัยอยู่ในสภาพที่ดีไม่ลอกนะครับ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคัน ปรับค่าไฟฟ้าพับไฟฟ้าแอร์แบ็กพวงมาลัยแอร์แบ็กฝั่งคนนั่งข้าง เลขไมล์คันนี้วิ่งมาเพียงแค่ 220,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ 220,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าไม่เยอะเลยสำหรับรถยนต์ปี 2006 นะครับผม อดีตออกห้างป้ายแดงมา 800,000 900,000 บาท ผมขายให้ในราคาแสนกลางๆเท่านั้นนะครับผม เบาะด้านหลังอยู่ในสภาพที่ดี ไม่มีฉีก ไม่มีขาดแต่อย่างใดครับผมนะฮะ สวยๆ งามๆเลยนะครับ ด้านหลังกว้างขวางใส่ของได้เยอะนะครับผม นะฮะด้านหลังกว้างขวางใส่ของได้เยอะ คันนี้ยังมีประกันชั้นหนึ่งตั้งแต่กิโลเมตรแรกยันปัจจุบันยังทำประกันชั้นหนึ่งอยู่นะครับล้างฝนซ้ายขวาเดิมๆนะครับผมฝากระโปรงท้ายเดิมๆนะครับผมรถไม่มีชนหนักแน่นอนหลุมอะไรสวยงามไม่เคยอุดจอดติดแก๊สหรือพ่นสีหลุมอะไรแต่อย่างใดนะครับ สวยๆงามๆเดิมๆนะฮะ นี่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนห้องเครื่องกันบ้าง สตาร์ทที่เดียวติดครับโอ้โห ภายในหอมมากๆเลยอะเจ้าของเก่าดูแลดี ไม่มีกลิ่นอับไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้แต่อย่างใดนะครับ เดิมๆทุกอย่างนะครับ ตรวจสอบพบเจอนะครับ คืนเงินเต็มจำนวนนะครับ ผมแถมเงินให้อีก 200,000 บาทนะครับ ยกรถคันนี้ให้พี่ใช้งานฟรีๆนะฮะนี่ ฝาโปรงหน้าสติ๊กเกอร์เดิมทุกอย่างอยู่ครบเบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาทุกอย่างอยู่ครบครับผมเดิมๆครับผมรถไม่มีการชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำติดแก๊สแต่อย่างใดภาษียาวยัน 2569 เล่มเอกสารครบพร้อมโอนรถบ้านมือเดียวแท้ไม่เคย เป็น รถประมูลมาก่อนนะครับผมรถบ้านมือเดียวแท้ๆไม่เคยเป็นรถประมูลมาก่อนแน่นอน กุญแจมีทั้งหมด3ดอกมีมาให้ครบนะครับ แท็กเข้าศูนย์เพิ่งเข้าศูนย์ล่าสุดไปเมื่อ นี่นะครับ วันที่8เดือนอะไรเดือน9ปี25นะฮะ book service มี นะครับผ้าหลังคาสะอาดสะอ้านแอร์เป็นแบบดิจิตอลนะครับวิทยุเดิม เดี๋ยวเรามาทดลองขับกันบ้างนะครับ ขับขี่ดีนะครับผมใครที่อยากได้นะครับตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย2กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเเลอร์ก่อนยกหูหาการรบกวนจำรถจำรุ่นจำปีจำสีจำเลขทะเบียนมาคุยกันด้วยนะครับเพราะว่ามีหลายท่านโทรบอกว่าไอ้รถคันที่ลงไหนรถคันนั้นไหนรถคันนี้ผมไม่รู้ครับพี่เพราะว่าร้านเราเวลาขายรถเราลงหลายคันนะครับเพราะฉะนั้นช่วยเอาข้อมูลมาคุยกันแล้วอยู่ดีๆพี่ก็ไม่มาเพราะมีพี่ท่านหนึ่งโทรมาหาผมก็ไม่พอใจผมว่าไอ้รถคันที่ลงไว้ผมจะรู้ไหมนะครับ CRV ลงไว้ CRV กี่คันก็ไม่รู้ปีไหนก็ไม่รู้สีอะไรก็ไม่รู้แม้แต่สีพี่ยังจำไม่ได้แล้วผมจะคุยกับพี่ยังไงครับ นะฮะยังไงผมก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมง่ายๆเลยนะดูรถคันไหนไว้จะทะเบียนไว้หรืออะไรไว้นะครับลองคุยดูนะครับลองจำข้อมูลมาคุยกันดูนะครับไม่ใช่โทรหากันว่าไอ้รถคันที่ลงเนี่ยไอ้คันที่ออกไลฟ์ไอ้คันที่ลงวิดีโอเนี่ยมันขายหรือยังมันนั่นนี่ รถได้กี่บาทอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเอาข้อมูลมาคุยกันเล็กน้อยนะครับคันนี้คือ Civic ย้ำอีกครั้งคันนี้คือ Civic FB Boy เอ้ยไม่ใช่ Civic FD Dog Civic FD Dog นะครับหรือ Civic นางฟ้าปี 2006 มือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับ ราคาแสนกลางๆเท่านั้นนะครับผมใครที่อยากได้มาดูได้เลยที่พุทธมณฑลสาย 2 มาดูไม่ได้ผมมีบริการสไลด์ออน 24 ชั่วโมงถึงบ้านท่านยังไงฝากกันไว้ด้วยฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ